ตัวแทนตุกโปรตุเกสเลิฟสองอ้าวทักทายสบายดีขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมเนาะทักทายสบายดีเบิร์ดสุขุสุคนอ่าขวาตะกะแตนแสบๆแอมๆจะดอยจะดอย <laughs> แล้วล่าส่องก็บ่ปากบ่เว้ากินอย่างเดียวยิ้มอย่างเดียวหมอเบียร์เมื่อไหร่บ่
เฮ้ยมันก็เก็บไปแล้วเก็บ
อืมกินบ่เบิดห้ามลุกเอานั่งกินแต่ก็โซกันเว้าดิอยู่นี่ละโอ้ยเนาะเป็ดเนาะเป็นหอนยายตาเด้เนาะเอายายตามานั่งกินน้ำสิคักอยู่เนาะ
เก็บไปแล้วน้องเฮีย
เจ้าก็แจ้ปากนะมีบ่
อืม
อืมมีแต่กระแจบ่
เก็บไปแล้ว
เป็นจังได๋เวียกเวียนะมานั่งกินน้ำเวียงก็บ่มาเว้ยเออน้องเวียมันนี่ว่ามานั่งกินถั่วตั๊กแตนไปนั่งโซกันปากในหัวนี่ เป็นจั่งใด
อิ่มแล้ว
โอ้ บอกว่ากินแล้วเดียว เบิ่งขายนี่เรื่องไปเอิ้นเบียร์ก่อนนะ เนี่ยกินมาขวดตั๊กแตนนี่ กินมาขวดตั๊กแตน มามาแม่มากินมากินมาไป
ว่าตัวเหียว่า มาจี้
ว่าเขาเอิ้นจะจะบ่มา
เราต้องปักกระแตนซัวกันแล้วหมูตัวหมู
มาไปมา
อืม
กินบ่ขนม
เฮ้ยกินขนม
ปงปงมาลงปงมาลง ไปขึ้นขึ้น นั่งนี่นี่ติ
มันต้องพงไปหนักกินหัวตะกแตนเด้อ
อืมเอา ว่าติ สวัสดีพี่น้อง
เดี๋ยวนี้พี่น้อง